ขอบพระคุณมากค่ะ ที่ช่วยกด subscribe หรือกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับ Tarottt Horo Channel และดีใจมาก ๆ ที่ได้มาเป็นเพื่อนกันใน Facebook และ ไลน์ ด้วย อาจารย์ใช้ทักษะการอ่านและตีความหมายไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอต เพื่อเจาะลึกหาสาเหตุปมปัญหา พร้อมเสนอแนะแนวทางแก้ไขด้วยจิตวิทยาและปรัชญาตามความหมายของไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอต ทุกคลิปวิดีโออาจารย์เอาหัวใจของความเป็นครูมาหาทุกคนด้วยจิตสำนึกในหน้าที่ของคนเป็นครู เปรียบเสมือนเรือจ้าง มีหน้าที่รับลูกศิษย์ลงเรือ ข้ามแม่น้ำสายวิปโยค ที่มีกระแสน้ำและเกลียวคลื่นอันเชี่ยวกราด น่าหวาดกลัวและอันตราย เสมือนความทุกข์ระทมในชีวิตคุณ อาจารย์ประคับประคองความรู้สึกใจน้อยๆ พร่ำสอนให้ทุกคนรู้ถึงแก่นแท้ชีวิตตัวเอง รู้ถึงปมแท้จริงในปัญหาตัวเอง และชี้แนะให้แนวทางไปสู่การบรรลุในปัญหานั้น ลูกศิษย์แต่ละคนมีพื้นฐานอุปนิสัย ทัศนคติมุมมองแตกต่างกัน บางคนจิตใจเปราะบางต้องการความอบอุ่นกำลังใจและคำชี้แนะ อาจารย์ทั้งปลอบทั้งโอและชี้แนะ ค่อยๆประคับประคองเหมือนจูงมือเด็กน้อย พาก้าวเดินไปทีละนิดทีละนิด แม้ว่าบางครั้งอาจารย์ถูกเหยียดหยาม ถูกดูหมิ่นดูแคลน ถูกสบประมาทในการทำงาน แต่แก่นแท้ของความเป็นครู คือผู้ที่มีความเมตตาให้กับทุกคนเท่าเทียมกัน และไม่เลือกลูกศิษย์ อาจารย์หวังอย่างยิ่งว่า ทักษะการอ่านและตีความหมายไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอตด้วยหลักจิตวิทยาและปรัชญานี้ จะเป็นประโยชน์กับทุกคน เพื่อนำไปปรับใช้แก้ไขปัญหาต่างๆในชีวิตได้ ไม่มากก็น้อยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎเป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหมคะ ราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ถึง สิบหก สิงหาคมค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนเพื่อชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของทุกเดือนด้วยนะคะ ไพ่โรแมนติกทาโรต์ประจำเดือนเมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของชาวราศีกรกฎได้แก่
Justice, Three of Wands, The Magician, Four of Pentacles, Six of Wands, Nine of Wands, Nine of Swords, Queen of Swords, Ace of Pentacles, Knight of Chalices, and Three of Swords.
ราศีกรกฎคะ ไพ่โรแมนติกทาโรต์มาบอกเล่าเรื่องราวปมปัญหา ความรัก ความสัมพันธ์ เรื่องมีอยู่ว่า ณ เวลานี้ราศีกรกฎบางคน เฝ้ารอความเห็นใจจากคนรักด้วยความน้อยใจ ไม่ว่าจะมีปัญหามากสักแค่ไหนก็ตาม คุณไม่เคยหยิบยกเอาปัญหานั้นมาเป็นประเด็นทะเลาะเบาะแว้ง และไม่เคยคิดจะถือเอาปัญหานั้นมาเป็นสาเหตุในการร้างลาเลิกรากัน มิหนำซ้ำ คุณยังทำดีกับเขา และคาดหวังว่าเขาจะเห็นความดีของคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเขาต่อไป หากว่าปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องรักสามเศร้า แม้ว่าคุณจะเห็นพฤติกรรมคนรักไม่ซื่อสัตย์นอกใจคุณ เจ้าชู้สำส่อน คาหนังคาเขา ตำตาตำใจ แต่คุณก็เก็บความหึงหวงเอาไว้ที่ก้นบึ้งของหัวใจค่ะ ไม่เคยแสดงออกมาให้เขาได้รู้ อันว่าความรักนั้นถ้าหากว่าเกิดเรื่องราวนอกใจกัน ความหึงหวงเป็นธรรมดาของมนุษย์ และถ้าในวันนี้ราศีกรกฎเผชิญปัญหาเรื่องรักสามเศร้า หากว่าคุณตระหนักว่าคุณยังไม่ต้องการร้างลาเลิกลา แล้วถ้าคุณไปแสดงพฤติกรรมวีนเหวี่ยง หยิบยกเอาประเด็นปัญหามาทะเลาะเบาะแว้งกับคนรัก พฤติกรรมก้าวร้าวแบบนี้จะทำให้เขามองเห็นคุณเป็นปีศาจ มีหนำซ้ำยังเข้าทางมือที่สามอีกด้วย แล้วคุณจะทำไปเพื่ออะไร และถ้าหากว่าคุณอยู่ในสถานการณ์ไม่ได้อยู่ใกล้ชิดเขา หากว่าทะเลาะเบาะแว้งจะทำให้คุณเคลียร์ปัญหากับเขาได้ยาก เมื่อคุณตระหนักได้แบบนี้ คุณจึงพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส โดยการใช้คำพูดนี่แหละ เลี่ยงเลี้ยง หวานล้อมจิตใจเขา ให้เขาได้มีความรู้สึกที่ดีกับคุณ คุณพยายามสรรหาคำพูดอ่อนหวาน อ่อนโยน ประคับประคองความสัมพันธ์เอาไว้ ชนิดที่เรียกว่า น้ำขุ่นเอาไว้ข้างใน น้ำใสเอาออกมา เข้าทำนองบทกลอนพระสุนทรโวหาร หรือสุนทรภู่ จากวรรณคดีพระอภัยมณีกล่าวไว้ว่า เป็นมนุษย์สุดนิยมเพียงลมปาก จะได้ยากโหยหิวเพราะชิวหา แม้นพูดดีมีคนเขาเมตตา จะพูดจาพิเคราะห์ให้เหมาะความ ฉะนั้นจะเห็นได้ว่าความสัมพันธ์ คุณจึงใช้การสื่อสาร ประคับประคองความสัมพันธ์เอาไว้ เช้าสายบ่ายเย็น ดูแลเขาด้วยคำพูดค่ะ ให้เขาได้เห็นว่าต่อให้มีปัญหา มันจะไม่มารบกวน ไม่มาเลื่อยขาเตียงเราหัก เตียงเรายังมั่นคงดี เพราะคุณเอาเหล็กดามขาเตียงไว้เสมอ หากว่าราศีกรกฎคนใดคุณทำตาม ความหมายไพ่ที่อาจารย์อ่านตีความหมายให้ฟัง เรียกได้ว่าคุณมีความอดทนขั้นเทพเลยทีเดียวค่ะ น้อยคนจะทำได้ที่ต้องกดความรู้สึกเจ็บปวดเสียใจ ความหึงหวง ซุกซ่อนไว้ที่ก้นบึ้งของหัวใจ อีกทั้งคุณยังมีทักษะแปลงพลังงานด้านลบกลายเป็นพลังงานด้านบวกได้อีกด้วยค่ะ แทนที่คุณจะโกรธโมโห วีนเหวี่ยงใส่เขา แต่คุณกลับเปลี่ยนมาเป็นพูดจาดีๆ ให้เขาได้มีความรู้สึกว่าอบอุ่นใจ เหมือนมีคุณอยู่ข้างๆเขาอยู่ตลอดเวลาค่ะสิ่งที่คุณทำอยู่นี้อีกหลายๆคนทำแบบคุณไม่ได้เพราะในยุคสมัยนี้คนเรามีความอดทนกันน้อยคนทั่วไปจะไม่มีภูมิต้านทานเมื่ออยู่ในสภาพถูกกดดันทางด้านจิตใจแต่ราศีกรกฎบางคนคุณมีภูมิต้านทานชนิดที่เรียกว่าขั้นเทพเรามาดูกันว่าราศีกรกฎคุณตกอยู่ในสภาพถูกกดดันทางด้านจิตใจอย่างไรบ้างถ้าหากว่าปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องรักสามเศร้าคุณก็เห็นพฤติกรรมคนรักเจ้าชู้สัมสอนไม่ซื่อสัตย์นอกใจคาหนังคาเขาตำตาตำใจแล้วก็ยังมีผู้หวังดีเที่ยวคาบข่าวมาบอกคุณแท้ที่จริงพลเมืองดีทำไปแบบนั้นกลายเป็นว่าหวังดีประสงค์ร้ายทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจซ้ำซ้อนเลยทีเดียวค่ะคุณตกอยู่ในสภาพถูกกดดันทางด้านจิตใจอย่างรุนแรงเมื่อคุณเห็นคนรักไปใส่ใจดูแลหรือไปมีเวลาแห่งความสุขกับมือที่สาม บางครั้งคุณอยากจะทวงถามคนรักว่า มือที่สามมีอะไรดีกว่าคุณถึงได้ดึงใจเขาไปจากคุณอย่างง่ายดายคุณอยากรู้นักราศีกรกฎดูไพ่ใบนี้นะคะจิตรกรก็ช่างวาดภาพบ่งบอกถึงความรู้สึกหึงหวงอิจฉาริษยาอย่างชัดเจนเลยทีเดียวค่ะโดยวาดภาพให้เราได้เห็นผู้ชายคนหนึ่งกำลังสวมสร้อยให้กับผู้หญิงที่ยืนอยู่ข้างหน้าถ้าหากว่าราศีกรกฎคุณเป็นผู้หญิงที่กำลังได้รับสร้อยเส้นนี้คงไม่ได้มาเจอคลิปวิดีโออาจารย์หรอกนะคะแต่อาจารย์เกรงว่าราศีกรกฎคุณจะเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆยืนอยู่ด้านหลังผู้ชายเอาพัดปิดปากไว้ร้องเสียงดังไม่ได้เดี๋ยวสองคนนี้จะรู้ว่าสะกดรอยตามมาไพ่ใบนี้มีความหมายว่าคนที่อยู่ในตำแหน่งสำคัญและเป็นตัวจริงกับถูกหมางเมินถูกทิ้งขว้างแต่คนที่ไม่ได้มีตำแหน่งอะไรเลยและไม่ใช่คนสำคัญกลับได้ทุกสิ่งทุกอย่างแทนมันช่างไม่ยุติธรรมเอาเสียเลยใช่ไหมคะชาวราศีกรกฎใครที่ตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ต่อให้คุณไม่ใช่เป็นคนขี้อิจฉาคุณก็อดอิจฉาริษยาไม่ได้ค่ะแล้วก็น้อยใจในตัวคนรักมากคุณอยากจะทวงถามเขาเหลือเกินว่าเขาทำกับคุณได้ยังไงทำกับคุณได้ยังไง ดังนั้นราศีกรกฎคุณจึงได้รับความกดดันเป็นอย่างมากแต่คุณก็ยังดูแลเขาแม้ว่าตัวไม่ได้อยู่ใกล้ชิดคุณก็ยังอุตส่าห์ใช้คำพูดคำจาคอยดูแลประคบประงมความสัมพันธ์เอาไว้และเมื่อคุณตกอยู่ในสภาพเช่นนี้สถานการณ์ก็ไม่ต่างกับราชินีคนนี้ค่ะจิตรกรวาดภาพราชินีคนนี้นั่งอยู่บนบัลลังก์ไหล่ทรุดห่อเหี่ยวคอตกเลยทีเดียวค่ะจะเห็นว่ามีดาบเรียงรายอยู่ด้านหลังดาบในความหมายของไพ่ทาโรต์หรือไพ่ทาโร่หมายถึงอุปสรรคและปัญหาค่ะดาบมากมายขนาดนี้หมายถึงราชินีคนนี้นั่งอยู่บนบัลลังก์ท่ามกลางปัญหา และเป็นปัญหาที่แก้ไขได้ยากค่ะ อุปมาอุปไมยเปรียบดั่งราศีกรกฎ เมื่อเวลาที่คุณอยู่ในสภาพจิตใจอ่อนแอหรือจิตตก คุณแทบอยู่ไม่ได้เลยค่ะ แต่ถ้าหากว่าคุณคิดจะร้างลาเลิกลา ก็เหมือนคุณพ่ายแพ้ต่อมือที่สาม ยิ่งทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจทวีคูณค่ะ ไม่อยากสูญเสียคนรักให้กับมือที่สามอย่างง่ายๆ ฉะนั้นคุณก็เปรียบเหมือนราชินีที่นั่งอยู่บนบัลลังก์ ที่อยู่ของราชินีก็คือบัลลังก์ตรงนี้ ถ้าเธอพ้นจากบัลลังก์ตรงนี้เธอก็ไม่ใช่ราชินีแล้วค่ะ ฉะนั้นเธอก็จะนั่งอยู่บนบัลลังก์นี้ ท่ามกลางปัญหาต่อไปค่ะ และเธอก็คิดว่าสักวันหนึ่งเธอจะแก้ไขปัญหาต่างๆได้ ก็เช่นเดียวกัน ราศีกรกฎก็คิดเหมือนกับราชินีคนนี้ ในเมื่อว่าคุณไม่คิดจะร้างลาเลิกลา ต่อให้มือที่สามโปรไฟล์ดี และคุณอาจไม่มีความเชื่อมั่นในตัวคนรักแล้วก็ตาม แต่คุณก็จะพยายามเก็บรักษารักครั้งนี้เอาไว้ให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ ราศีกรกฎ เวลาที่คุณมีจิตใจที่เข้มแข็ง คุณก็เหมือนกับไพ่ใบนี้ค่ะ เอาอีกแล้ว จิตรกรวาดภาพโรแมนติกทาโรต์ช่างเป็นคนที่สะท้อนเรื่องราวรักสามเศร้าได้อย่างชัดเจนจริงๆค่ะ โดยวาดภาพเป็นผู้ชายอยู่ตรงกลาง และมีหญิงสาวสองคนขนาบข้าง จะเห็นว่าหญิงสาวใส่เดรสสีเหลืองกำลังแสดงพฤติกรรมยั่วยวนเชิญชวนให้ผู้ชายมาจุดไฟติดกับเธอ และผู้หญิงใส่เดรสสีแดงจ้องเขม็งมาที่ผู้หญิงใส่เดรสสีเหลือง ถ้าสายตาพิฆาตของเธอเป็นอาวุธป่านนี้ ผู้หญิงใส่เดรสสีเหลืองตายสนิทไปแล้วค่ะ ไพ่ใบนี้มีความหมายว่า ฉันไม่ต้องการเป็นเสือสองตัวอยู่ในถ้ำเดียวกัน คนกลางเธอจะเลือกใครระหว่างฉันกับเขา ถ้ามีฉันก็ต้องไม่มีเขา แต่ถ้าเธอเลือกเขา ฉันจะไปจากเธอ ความคิดรุนแรงแบบนี้คุณเก็บซ่อนเอาไว้ที่ก้นบึ้งของหัวใจค่ะ แต่เวลาอยู่ต่อหน้าคนรักหรือสื่อสารกับเขา คุณพยายามตกตาเขาไม่ให้เขาได้รู้ความจริงในใจคุณหรอกว่า คุณโกรธโมโหหึงหวงเขาเป็นที่สุด ฉะนั้นทุกเมื่อเชื่อวันคุณเฝ้ารอโอกาสว่า วันหนึ่งถ้าหากว่าคุณมีโอกาสได้อยู่ใกล้ชิดเขา คุณจะพยายามพูดจาหวานล้อมเขา ให้เขาได้เห็นใจคุณ ได้เห็นสายใยของความผูกพันระหว่างคุณกับเขา สิ่งที่คุณอยากจะขอร้องเขาก็คือ ขอให้เขาไปจบสิ้นสุดกับมือที่สามซะ ถ้าหากว่าเขาไปจบและสิ้นสุดกับมือที่สาม คุณจะให้อภัยเขา แล้วเราก็จะเริ่มต้นรักกันใหม่ ในทุกๆวันคุณเฝ้ารอที่จะอยู่ใกล้ชิดกับคนรักค่ะ แต่เวลานี้ดูเหมือนกับว่าโชคชะตาไม่เข้าข้างเลยค่ะ และดูเหมือนกลั่นแกล้งคุณได้ซ้ำไป เพราะคุณผิดหวังกับคนรักเสมอ เวลาจะบอกว่ามาหาในที่สุดแล้ว ก็ผัดผ่อนไปเรื่อยๆ ทำให้คุณผิดหวังเสียใจอยู่ตลอดเลยค่ะ เอาอีกแล้วนี่คือไพ่ใบที่สาม ที่ราศีกรกฎได้ไพ่ เจ็บปวดเสียใจจากเรื่องราวรักสามเศร้าเราสามคน หรือเจ็บปวดเสียใจชอกช้ำใจที่คนรักมักทำให้คุณผิดหวังอยู่ตลอดเวลาค่ะ เวลาที่คนรักพูดอะไร หรือสัญญิงสัญญาอะไรไว้กับคุณ เขาไม่เคยทำได้ตามที่เขาพูดไว้เลยสักเรื่อง คุณต้องผิดหวังครั้งแล้วครั้งเล่า จนทำให้มีความรู้สึกท้อกับความรักครั้งนี้มากเลยค่ะ เดี๋ยวให้เทพคิวปิดแนะนำเพิ่มเติมนะคะ ชาวราศีกรกฎเทพคิวปิดเทพแห่งความรัก จะแนะนำความรักความสัมพันธ์ให้แก่ชาวราศีกรกฎในเดือนเมษายนนี้ว่า คุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะ ชาวราศีกรกฎ มาลุ้นกันนะคะ Engagement ไพ่ใบนี้มีความหมายว่า ความดีอันใดที่คุณปฏิบัติต่อคนรักมันไม่หายไปไหนค่ะ ถือเสียว่าคุณทำดีต่อคนที่คุณรัก โดยไม่ได้คิดว่าจะเอาชนะใครทั้งนั้นคลิปวิดีโอนี้เหมาะสำหรับชาวราศีกรกฎที่ตกผลึกในใจว่าคุณยังต้องการจะเก็บรักษารักครั้งนี้เอาไว้ ฉะนั้นก็ขอให้คุณทำดีต่อไปค่ะ ขอให้คุณนึกถึงพฤติกรรม dark side ด้านมืดของมนุษย์ ถ้าเรื่องนี้เกิดกับมือที่สามบ้างล่ะ และมือที่สามจะมีน้ำอดน้ำทน จะให้อภัยเขาเหมือนอย่างที่คุณทำไหม ต้องรอให้เขาสองคนแตกคอกันก่อนค่ะ วันนั้นแหละคนรักจะได้รู้ซึ้งว่าเขามีคุณในชีวิตถือได้ว่าโชคดีที่สุดในชาตินี้แล้ว วันนั้นคุณค่อยกำราบคนรัก สั่งสอนเขาให้รู้ผิดชอบชั่วดีค่ะ เอาล่ะ ชาวราศีกรกฎ แล้วเรามาติดตามดูกันใหม่ในเดือนหน้า ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎจะเป็นอย่างไรต่อไป อาจารย์จะเฝ้ารอมาพบกับชาวราศีกรกฎในเดือนหน้า อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ